เอามาสวัสดีนี่หน้านะ ตัวนี้เลี้ยงอีกสองอาทิตย์นี่ออกออกไร้แข็งได้สองอันเลยนะตัวนี้ นี่ ตอนนี้อายุมันนะแปดเดือนย่างเก้าเดือนแล้วนะผมปั้นตั้งแต่เจ็ดเดือนตัวนี้ ตัวนี้ก็อีกตัวนะที่ว่าไม่พลาดนะที่ว่าผมเลี้ยงเลี้ยงมันยิ่งยิ่งเตะยิ่งดีเลยแหละ ทำอึดทนสูงอึดทน เบอร์แข้งสม่ำเสมอเตะรุนแรงตัวนี้ใช้ปากหยิบหน้าคาหน้าคางหน้าหงอนได้เก่งอ่ะตัวนี้ ตีข้างได้ตีล่างได้หมดอ่ะ มีลูกหน้าเสิร์ฟมีเข้าปีกวีวิ่งออกสั้นๆหาเหลี่ยมตัวนี้นะ เดินสั้นๆนะไม่เดินยาวนะเดินซ้ายขวาแล้วก็หยิบคาง ตัวนี้แล้วแข้งดีแข้งโหดน้ำอึดทนสูง ไอตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่ผมชอบแล้วเลี้ยงไว้ตอนนี้สองโลแปดเต็มนะ คือพร้อม ปั้มได้สองอันเลยรอแบบเนี่ยหน้าแห้งหายแบบพอดีพอดีเนี่ยอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นึงก็ไปได้แล้ว เนี่ย ดูเห็นไหม สมบูรณ์ไก่มันแบบแข้งมันเนียนเงาเลยไหม เนื้อหนังดีหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แข็งแรงบึกบินขาดตัวนี้ สองโลแปดเต็มเป๊ะเลยนะนี่ เอาใครอยากได้ไว้เล่นทักมาครับผม รับประกันไก่ชุดนี้ผมเลี้ยงกับมือไม่ต้องกลัวครับผม เรื่องใจนี่ที่หนึ่งเลยชุดนี้โอเคครับผมใครอยากได้ทักมา